สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูชุลีกรวงจีนนะคะ หรือจะเรียกว่าคุณครูต้นฝ้ายก็ได้นะคะ คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นะคะนักเรียนทุกคนตอนนี้เปิดเอกสารไปที่หน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ในกิจกรรมแรกนี้นะคะ คุณครูนำลูกบาศก์ที่ถูกวาดลงบนกระดาษแล้วนะคะ มาให้นักเรียนฝึกนับจำนวนลูกบาศก์ว่ามีทั้งหมดกี่ลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนลองดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งมีจำนวนลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูกค่ะ ครูให้นักเรียนนับด้วยตนเองก่อนค่ะ ให้เวลาห้าวินาทีนะคะ เฉลยนะข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนลองมานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ลูกที่หนึ่งนะคะ แถวด้านล่างสุดนะคะ ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่หก ลูกที่เจ็ด ลูกที่แปดนะคะคำตอบมีทั้งหมดแปดลูกค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ นักเรียนเริ่มนับด้วยตนเองได้ค่ะ เฉลยนะคะ รูปที่สองนะคะ ครูจะเริ่มนับจากแถวด้านล่างสุดก่อนนะคะ ลูกบาศก์ลูกที่หนึ่งนะคะ แล้วจะมีอีกสองลูกที่ซ้อนอยู่ด้านหลังนะคะ นักเรียน เป็นลูกที่สองนะคะ ลูกที่สาม แล้วก็ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่หกนะคะ ด้านหลังนี้เป็นลูกที่เจ็ด ลูกที่แปด ลูกที่เก้า ลูกที่สิบ ลูกที่สิบเอ็ดนะคะ ตอบสิบเอ็ดลูก ต่อไปข้อที่สามค่ะ ครูให้นักเรียนนับด้วยตนเองก่อนเลยค่ะ เฉลยนะคะ ข้อที่สามเริ่มนับจากแถวด้านล่างสุดก่อนนะคะ ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่หก ลูกที่เจ็ด ลูกที่แปด ลูกที่เก้า คำตอบมีเก้าลูกค่ะ เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้พื้นฐาน ของรูปเลขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นะคะ รูปเลขาคณิตสามมิติที่ถูกวาดลงบนกระดาษเนี่ยจะวาดทำมุม สี่สิบห้า องศานะคะ เวลามองภาพเนี่ยเราต้องกำหนดมุมมองทั้งหมดสามมุมมองนะคะ จะมีมุมมองที่มองจากด้านหน้า แล้วก็มุมมองที่มองจากด้านข้าง แล้วก็มุมมองที่มองจากทางด้านบนนะคะ มุมมองที่มองจากทางด้านหน้าค่ะนักเรียนภาษาอังกฤษเรียกว่า front view นะคะ มุมมองที่มองจากด้านข้าง ภาษาอังกฤษเรียกว่า side view นะคะ และมุมมองที่มองจากด้านบน ภาษาอังกฤษเรียกว่า top view การมองด้านหน้านะคะ ให้นักเรียนเอียงทางซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือของนักเรียนอยู่ทางไหนคะลูก นักเรียนเอียงไปทางซ้ายนะคะ เปรียบเสมือนยืนอยู่ทางด้านซ้ายของวัตถุนะคะ แล้วนักเรียนก็มองเข้าไปที่วัตถุ นักเรียนจะเห็นนะคะวัตถุ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะทั้งหมดสี่รูปครูระบายสีฟ้าให้นักเรียนนะคะ ภาพที่เห็นออกมาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดสี่รูปประกอบกันนะคะอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวอย่างอยู่ด้านล่างนะลูกนะคะที่ครูระบายสีฟ้านักเรียนจะเห็นภาพสองมิตินะคะเป็นภาพนี้ ต่อไปนะคะเป็นการมองด้านข้างการมองด้านข้างนักเรียนเอียงขวามือนะคะลูกขวามือเปรียบเสมือนนักเรียนไปยืนทางด้านขวามือของวัตถุนะคะและนักเรียนมองตรงๆเข้าไป นักเรียนจะเห็น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะทั้งหมดหกรูป วางเรียงกันเป็นแนวนอนนะคะ การวาดภาพสองมิติออกมาค่ะนักเรียนนักเรียนจะต้องวาดภาพเป็นแนวนอนนะคะดังตัวอย่าง ด้านล่างในในเอกสารของนักเรียนนะคะถ้านักเรียนวาดเป็นแนวตั้งผิดนะคะลูกนักเรียนต้องวาดเป็นแนวนอน ต่อไปเป็นการมองด้านบนนะคะการมองด้านบนเนี่ยให้นักเรียนกลับไปยืนทางด้านหน้า ของวัตถุ แล้วจินตนาการว่านักเรียนยืนอยู่บนที่สูงค่ะแล้วนักเรียนก้มลงมามองวัตถุชิ้นนี้นะคะ จากทางด้านหน้านะคะห้ามไปยืนทางด้านข้างแล้วมองนะลูกนักเรียนต้องยืนมองจากทางด้านหน้าเท่านั้นนะคะมองก้มลงมาปุ๊บนักเรียนจะเห็น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดนะคะหกรูปแต่มุมมองที่นักเรียนเห็นจะเป็นแนวตั้งนะคะภาพที่วาดออกมาได้นะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดหกลูกวาดในแนวตั้งนะคะดังตัวอย่างด้านล่างนี้นะคะนักเรียนสังเกตสีนะลูกครูทำสีไว้ให้ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่หนึ่งในหน้าเจ็ดสิบสองนะคะตัวอย่างที่หนึ่งนี้เราจะมาฝึกวาดภาพที่ได้จากการมองภาพด้านหน้าด้านข้างและด้านบนของรูปสามมิตินะคะ ภาพด้านหน้านักเรียนเราต้องเอียงทางซ้ายมือนะคะไปยืนทางซ้ายมือของวัตถุนะคะแล้วก็มองเข้าไปนักเรียนจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ครูระบายสีฟ้านะคะเป็นแนวตั้งก่อนทั้งหมดสามลูกนะคะแล้วก็ เป็นแนวนอนทั้งหมดอีกสามลูกนะคะภาพที่เห็นจะ เป็นสีฟ้านะคะดังตัวอย่างด้านล่างนะลูกครูใช้สัญลักษณ์สีฟ้าในการระบายภาพด้านหน้านะคะ ต่อไปการมองภาพด้านข้างค่ะเอียงขวามือนักเรียนลูกขวามือนักเรียนนะคะไปยืนทางด้านขวา ของวัตถุนะคะแล้วก็มองตรงๆเข้าไปนักเรียนจะเห็นภาพที่ครูระบายนะคะเป็นสีแดงนะคะในแนวตั้งนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดสามลูกนะคะเห็นเป็นแนวตั้ง ต่อไปเป็นการมองภาพจากทางด้านบนนะคะ นักเรียนจะต้องกลับไปยืนทางด้านหน้าก่อน แล้วก็มองลงมาจากที่สูงนะคะ นักเรียนจะเห็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเรียงกันสี่ลูกในแนวนอน นะคะ ตามตัวอย่างด้านล่างที่ครูระบายสีเขียวนี้นะคะ นักเรียนเห็นตัวเลขไหมลูกตัวเลขของภาพด้านบนทำไมถึงมีเลขสามเลขหนึ่งเลขหนึ่งแล้วก็เลขหนึ่งนะคะมันคือจำนวนลูกบาศก์ที่ถูกซ้อนบังไว้ทางด้านหลังนะคะเมื่อเวลานักเรียนมองภาพจากทางด้านบนนักเรียนจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะสีเขียว ทางซ้ายมือมีลูกบาศก์ซ้อนอยู่ทั้งหมดสามลูกนะคะเราก็จะเขียนเลขสามไว้ตรง ภาพสองมิติ ที่มองจากทางด้านบนได้นะคะถัดมาทางขวามือมีหนึ่งลูกหนึ่งลูกแล้วก็หนึ่งลูกนะคะเราก็จะเขียนเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งกำกับไว้ได้ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองนะคะนักเรียนภาพนี้เป็นภาพที่เกิดจากลูกบาศก์วางเรียงต่อกันเป็นลักษณะในแนวตัว U นะคะถ้านักเรียนจะมองภาพ สองมิตินะคะนักเรียนจะต้องมองได้สามรูปแบบเหมือนเดิมนะคะก็คือด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะคะเวลาเรามองภาพด้านหน้าเรายืนทางด้านไหนคะนักเรียนด้านซ้ายมือนะคะซ้ายมือของนักเรียนนะลูก ยืนตรงๆแล้วก็มองเข้าไปที่วัตถุนะคะนักเรียนจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเป็นตารางนะคะประกอบกันเป็นรูปตัว U เหมือนที่ครูระบายสีฟ้าตัวนี้นะคะเหมือนภาพข้างล่างนะคะที่ครูระบายสีฟ้าเป็นรูปตัว U นะคะ ต่อไปการมองด้านข้างนักเรียนเอียงทางไหนคะด้านข้างเอียงทางขวามือนักเรียนนะคะแล้วก็มองเข้าไปนักเรียนจะเห็น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแค่สองรูปนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยถูกบังไว้นะคะเราจะเห็นภาพแค่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูปนี้เป็นแนวตั้งเท่านั้นเองนะคะต่อไปเป็นการมองภาพด้านบนนะคะการมองภาพด้านบนนี้นักเรียนกลับไปยืนทางด้านหน้าแล้วมองลงมาจากที่สูงค่ะ นักเรียนจะเห็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะทั้งหมดสามรูปเรียงต่อกันเป็นแนวนอนนะคะ ดังที่ครูระบายสีเขียวตัวนี้นะคะนักเรียนเห็นเลขสอง หนึ่ง สองไหมคะรูปที่อยู่บน ภาพสองมิติด้านบนนะคะมันเกิดจากการนับจำนวนลูกบาศก์ที่ถูกบังนะคะโดยการมองจากทางด้านบนนะคะซ้ายมือสุดจะเห็นว่ามีลูกบาศก์อยู่สองลูกนะคะเราสามารถเขียนเลขสองลงไปในภาพสองมิติได้นะคะถัดมาขวามือมีลูกบาศก์อยู่หนึ่งลูกเราก็เขียนเลขหนึ่งลงไปนะคะแล้วก็ถัดมาทางด้านขวามือสุดมีลูกบาศก์อยู่สองลูกนะคะเราก็เขียนเลขสองลงไปนะคะแบบนี้ ต่อไป เปิดหน้าที่ เจ็ดสิบสามค่ะ หน้าที่เจ็ดสิบสามตัวนี้นะคะจะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยข้อที่หนึ่ง โจทย์เนี่ยเขาให้ภาพด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนมานะคะนักเรียนจะต้องพิจารณาว่าภาพทั้งสามนี้นะคะเมื่อนำมาประกอบกันเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติแล้วเนี่ยจะได้ภาพสามมิติตามข้อใดนะคะมาพิจารณากันทีละข้อเลยนะคะข้อที่หนึ่ง สังเกตภาพด้านหน้าก่อนภาพด้านหน้าครูจะให้เป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ลูกบาศก์ที่นักเรียนมองเห็นจากทางด้านหน้าก็คือทางเอียงทางด้านซ้ายใช่ไหมคะจะเห็นลูกทางชั้นด้านล่างมีตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดสามลูก นะคะซึ่งตรงกับภาพด้านหน้าที่โจทย์กำหนดมาให้ แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะตรงกลางอีกหนึ่งรูปนะคะในชั้นที่สองนะคะซึ่งตรงกับรูปที่โจทย์กำหนดมาให้เช่นเดียวกันลองมามองภาพด้านข้าง ภาพด้านข้างมองทางด้านขวามือนะคะครูจะใช้สีแดงในการมองภาพด้านข้างนะลูก ชั้นที่หนึ่งชั้นด้านล่างสุดนักเรียนจะเห็นรูปตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะในแนวนอนทั้งหมดสามลูกตามที่ครูระบายตรงนี้นะคะ แล้วก็รูปตรงกลางในชั้นที่สองนะคะ ภาพด้านข้างก็ถูกต้องนะคะต่อไป ภาพด้านบนพิจารณาแล้วภาพด้านบนสิ่งที่ขาดหายไปนะคะจะเป็น ตารางทางด้านขวามือสุดนะคะครูจะใช้สีเขียวในการระบายภาพด้านบนนะคะจะเป็นรูปกากบาทลูกสังเกตนะคะเป็นรูปกากบาทมีแนวตั้งสามรูปมีแนวนอนสามรูปนะคะแต่ปรากฏว่า แนวตั้ง มีสามลูกครบแต่แนวนอนรูปบาททางด้านขวามือหายไปนะคะเลยทำให้ข้อที่หนึ่งเป็นข้อที่ผิดต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองภาพด้านหน้าครูก็จะให้เป็นสีฟ้าเหมือนเดิมมาพิจารณาข้อที่สองพร้อมๆกันนะคะชั้นที่หนึ่งด้านล่างมองเห็นภาพด้านหน้ามีลูกบาศก์ทั้งหมดสามลูกเป็นแนวนอนถูกต้องนะคะและมีตารางตรงกลางอยู่ในชั้นที่สองนะคะถูกต้อง ต่อไปเป็นภาพด้านข้าง ภาพด้านข้างครูจะใช้สีแดงนะคะในการแสดงถึงภาพที่มองเห็นจากทางด้านข้าง ในชั้นที่หนึ่งค่ะเห็นไหมคะชั้นที่หนึ่งด้านล่างมีสีแดงมีลูกบาศก์ทั้งหมดสามลูกแล้วก็มี ลูกชั้นในชั้นที่สองนะคะลูกลูกตรงกลางอีกหนึ่งลูกนะคะถูกต้องมองเห็นชั้นล่างมีสามลูกแล้วก็ชั้นที่สองมีหนึ่งลูกตรงกลางนะคะ แล้วเราก็มาดูภาพด้านบนกันนะคะครูจะใช้สีเขียวนะคะในการแสดงภาพด้านบน ภาพด้านบนนี้เป็นรูปกากบาทใช่ไหมลูกนะคะก็จะเห็นแนวนอนมีสามแล้วแนวตั้งก็มีสามนะคะเป็นรูปกากบาทเหมือนกับโจทย์ที่เขากำหนดมาให้ คำตอบข้อนี้ตอบข้อที่สองค่ะข้อที่สองเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่ามาดูข้อที่สามนะคะว่าผิดอย่างไรนะคะ ข้อที่สามภาพด้านหน้าถูกนะคะด้านล่างมีสาม รูปและด้านบนตรงกลางมีหนึ่งรูปนะคะถูก ด้านข้างนะคะสีแดงนะลูกด้านข้างก็จะมี ด้านล่างมีแค่สองรูปขาดรูปทางด้านหลังไปนะคะทำให้ภาพด้านข้างผิดนะคะ อ่ะต่อไปลองมาดูข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ ภาพด้านหน้า ถูกนะคะมีด้านล่างอยู่สามรูปแล้วก็มีตรงกลางอยู่หนึ่งรูป มาดูด้านข้างนะคะภาพด้านข้างก็ถูกเหมือนโจทย์ที่กำหนดมาให้นะคะมีด้านล่างสามรูปแล้วก็มีตรงกลางด้านบนหนึ่งรูปนะคะแต่ด้านมาผิดในด้านภาพด้านบนนะคะภาพด้านบนจะต้องเป็นรูปกากบาทนะลูกลูกบาศก์ที่หายไปอะคือลูกบาศก์ที่อยู่ทางด้านขวามือสุดตรงนี้นะคะหายไปหนึ่งก้อน มองภาพออกไหมลูกลูกบาศก์ตรงนี้หายไปนะคะ ทางด้านขวามือมันก็เลยไม่เป็นรูปกากบาทค่ะ ข้อที่หนึ่งตอบข้อที่สองนะลูก ต่อไป ข้อที่สองนะคะแท่งไม้ทรงตันสร้างจากลูกบาศก์ขนาดหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรจำนวนยี่สิบสี่ลูกมาวางต่อกันดังรูปแล้วใช้สีแดงทาแท่งไม้โดยรอบทุกหน้าลูกบาศก์ที่ถูกทาสีแดงหนึ่งหน้ามีจำนวนกี่ลูกนะคะ ข้อนี้โจทย์ให้หาลูกบาศก์ที่ทาสีแดงเพียงแค่หนึ่งหน้าว่ามีกี่ลูก นักเรียนลองจินตนาการนะคะว่าถ้านักเรียนทาสีไปทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะแล้วก็ด้านล่าง นักเรียนจะ มีลูกบาศก์ที่ถูกทาสีแดงหนึ่งหน้าทั้งหมดกี่ลูกนะคะคุณครูจะพานักเรียนพิจารณาทีละชั้น นักเรียนดูชั้นบนสุดก่อนค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าลูกบาศก์เนี่ยมันเป็นรูป ที่อยู่มุมหรืออยู่ขอบ ของรูป ของแท่งไม้ทรงตันนี้นะคะ ลูกบาศก์ที่อยู่ขอบจะถูกทาสีอย่างน้อยสองหน้าก็คือทาสีด้านหน้ากับด้านบน ดังนั้นลูกบาศก์ทุกลูกที่อยู่ชั้นบนสุด เราจะไม่นับนะคะ เราจะตัดทิ้งเพราะมันถูกทาสีอย่างน้อยสองหน้าเสมอ เช่นเดียวกันกับชั้นด้านล่างสุด ชั้นด้านล่างสุดจะมีวิธีการพิจารณาในทำนองเดียวกันกับชั้นบนสุดนะคะเพราะว่าจะมีการทาสีด้านหน้ากับด้านล่างนะคะอย่างน้อย สองหน้าเราก็จะไม่นับนะคะตัดทิ้ง ต่อไปจะเหลือสองชั้นตรงกลางนะคะสองชั้นตรงกลางนี้นะลูกเราจะตัดทิ้งในรูปภาพที่อยู่ขอบของแท่งไม้เหมือนเดิมนะคะกับขอบทางซ้ายกับขอบทางขวา เพราะลูกบาศก์พวกนี้จะถูกทาสีอย่างน้อยสองหน้า ก็คือด้านข้าง ซ้ายกับด้านหน้ากับด้านขวานะคะตัดทิ้ง เราจะเหลือลูกบาศก์ที่อยู่ตรงกลางตรงตารางสีขาวนะคะที่ครูยังไม่ได้ระบายสีนะคะลูกบาศก์ ตารางนี้มีลูกบาศก์สองลูกนะคะ ลูกบาศก์สองลูกนี้ถูกทาสีเพียงหน้าเดียวค่ะคือด้าน ที่ครูเขียนเลขสองลงไปแล้วก็มีอีกลูกนึงนะคะที่มองไม่เห็นที่อยู่ข้างหลังค่ะถูกทาสีทางด้านหลังนะคะเพียงด้านเดียวเหมือนกัน แล้วตารางสีขาวด้านล่างนะคะก็มีลูกบาศก์อีกสองลูกค่ะก็คือลูกด้านหน้าถูกทาสีเพียงด้านเดียวแล้วก็ด้านหลังที่มองไม่เห็นนะคะซ้อนอยู่ด้านหลังก็ถูกทาสีเพียงด้านเดียวนะคะ สรุปว่าลูกบาศก์ที่ถูกทาสีแดงเพียงหนึ่งหน้าเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ลูกคะนักเรียนนะคะสอง ข้างบนสองลูกข้างล่างสองลูกรวมกันเป็นสี่ลูกนะคะตอบข้อที่หนึ่งค่ะ พอได้ไหมคะนักเรียน ข้อต่อไปนะคะนักเรียนเป็นข้อที่สามนะคะข้อที่สามเนี้ยโจทย์เขากำหนดรูปเรขาคณิตสามมิติมาให้แล้วนะคะมันประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ทั้งหมดสี่ลูกนะคะวางเรียงกันเป็นตัว L นะคะแล้วโจทย์เนี่ยยังกำหนดภาพสองมิติที่ได้จากการมองด้านบนด้านข้างแล้วก็ด้านหน้ามาให้เราอีกด้วยนะคะโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าภาพสองมิติในข้อใดเป็นจริงบ้างนะคะเขาหมายถึงว่า ภาพที่เขากำหนดมาให้เนี่ยภาพกอไก่ภาพด้านบนเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะภาพขอไข่ภาพด้านข้างเนี่ยถูกต้องหรือไม่แล้วก็ภาพคอควายภาพด้านหน้าที่เขากำหนดมาให้เนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะเราจะมาพิจารณากันทีละภาพเลยนะคะเอาภาพกอไก่ก่อนนะคะภาพด้านบนครูจะระบายสีฟ้านะคะ แสดงภาพด้านบน ภาพด้านบนเวลานักเรียนมองลูกมองทางไหนคะ ต้องยืนทางด้านหน้าแล้วก็มองก้มลงมาจากที่สูงจำได้ไหมลูกนะคะ ยืนทางด้านหน้าของวัตถุมองก้มลงมาจากที่สูงนักเรียนจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดสามลูกวางเรียงต่อกันเป็นแนวนอนนะคะซึ่งตรงกับภาพกอไก่ที่โจทย์กำหนดมาให้แสดงว่าข้อกอไก่นั้นถูกต้อง ต่อไปเราจะมาพิจารณาภาพด้านข้างกันนะคะครูจะให้ภาพด้านข้างเป็นสีแดงนะคะ การมองภาพด้านข้างต้องยืนทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะยืนทางด้านขวาแล้วมองเข้าไปตรงๆจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะทั้งหมดสองรูปวางต่อกันเป็นแนวตั้งนะคะ ซึ่งตรงกับภาพขอไข่ที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ต่อไป ภาพคอควาย คอควายคือภาพด้านหน้า ภาพด้านหน้าเราจะยืนทางด้านหน้าของวัตถุนะคะแล้วก็มองภาพเข้าไปจะเห็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูปทางด้านซ้ายต่อกันเป็นแนวตั้งสองรูปนะคะแล้วถัดมาจะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะต่อมาทางด้านขวาอีกสองรูปนะคะประกอบกันแล้วได้รูป เหมือนภาพคอควายที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะแสดงว่าคอควายก็ถูกต้องนะคะ ดังนั้นข้อที่สามนี้นะคะเราก็จะตอบข้อหนึ่งถูก เพราะว่าข้อหนึ่งบอกว่าข้อกอไก่ถูกข้อขอไข่ถูกข้อคอควายถูกนะคะ ข้อที่สามตอบข้อหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรามาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะจะเป็นการสรุปบทเรียนเกี่ยวกับการมองภาพด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนของรูปที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นะคะ การมองภาพด้านหน้านะคะนักเรียนจะต้องหันวัตถุนะคะเข้าหาตัวผู้มองเปรียบเสมือนนักเรียนเป็นผู้มองนะคะมองเข้ามาทางด้านหน้าตัวนี้นะคะนักเรียนจะเห็น ภาพสองมิติเป็นรูปแบบนี้ค่ะ นะคะ ต่อไป เป็นการมองภาพด้านข้างนะคะภาพด้านข้าง ขั้นตอนแรกจะต้องหันด้านหน้าเข้าหาตัวผู้มองก่อนค่ะหันแบบนี้ค่ะแล้วก็ขั้นตอนที่สอง เอียงด้านข้างด้านขวาเข้าหาตัวผู้มองค่ะนักเรียนจะเห็นภาพนะคะเป็นรูปนี้ค่ะ นะคะมีรูปลูกบาศก์สองอันนะคะต่อกันเป็นแนวตั้งนะคะ ต่อไปการมองภาพด้านบนนะคะขั้นตอนแรกนักเรียนต้องหัน ด้านหน้าเข้าหาตัวผู้มองก่อนนะคะ แล้วนักเรียนก็พลิก ด้านบน นะคะนักเรียนจะเห็นภาพเป็นรูปนี้ค่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่รูปเรียงต่อกันเป็นแนวนอนค่ะ ค่ะ คุณครูชุลีกรก็ขอจบการเรียนการสอนรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนทุกคนต้องไปทำแบบทดสอบเพื่อประเมินตนเองตามลิงก์ที่แสดงอยู่ด้านหน้านี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย